โดนเพื่อนหลอกมากินอาหารอเมริกันตอนสองทุ่ม ร้านตกแต่งอย่างชิค อาหารก็ถูกใจเกินเบอร์ กับร้านนี้เลยครับ Mickey เกสรอัมรินทร์เริ่มด้วยจาน signature ข้าวผัดอเมริกัน chicken combo add pepper sausage เพิ่ม เสิร์ฟมาจานเดียวอิ่มทั้งตำบล ใหญ่มาก ไก่ไข่เบคอนหมูบด หอมเจียวไส้กรอก ยืนเบียดกันแน่นๆเต็มจาน ไก่ทอดมาดีหนังกรอบข้างในยังจุยซี่ ตัวข้าวเนี่ยถูกใจ ผัดมาหอม ข้าวเรียงเม็ดนุ่มไม่แฉะ อร่อยแบบไม่อวย จานเนี้ย สี่ร้อยสี่สิบ บาท Cobb salad จัดผักมาครบทุกสี จานเนี้ยต้องยำเองกินเอง ทั้งอร่อยและสนุก สดชื่นชุ่มฉ่ำตัดเลี่ยนได้ดี กินง่ายสาวๆชอบ สีสวยขนาดเนี้ย สามร้อยยี่สิบ บาท แซนด์วิชทูน่า แป้งขนมปังอย่างเนียน กรอบนอกนุ่มในไส้ทะลัก ชีสอย่างเยิ้มทูน่าอย่างฉ่ำ เติม dip หน่อยอร่อยเหาะจานนี้ สองร้อยเก้าสิบ บาท linguine เบคอนพริกแห้ง เส้นสุกแบบ al dente รสชาติดีกลมกล่อมเผ็ดนิดๆ ได้กลิ่นหอมของพริกกระเทียม โดนไป สองร้อย บาท calamari เมนูที่ใครๆก็ชอบ กรอบๆเคี้ยวมัน บีบเลมอนหน่อยอร่อยละ จานนี้ สองร้อยยี่สิบ บาท ปิดท้ายด้วยขนมรังผึ้ง เฮ้ย ไม่ใช่วาฟเฟิล top มาด้วยไอศครีมวานิลา และสตรอเบอรี่สดทั้งกรอบทั้งนุ่ม หวานหวานเย็นเย็นๆสตรอเบอรี่หอมฉ่ำ คิดแล้วยังอยาก จานเนี้ยสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวร้านบรรยากาศน่ารัก ได้ feel แบบอเมริกันสไตล์ อยู่ชั้น G เกสรอัมรินทร์เปิดทุกวัน แปดโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม วันนี้นูตเพจจะได้เงินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ